กรมการจัดหางานแจ้งเตือนภัยนะครับขณะนี้เนี่ยได้มีเพจปลอมโดยสร้าง Facebook ใช้ชื่อว่ากรมจัดหางานประกาศรับสมัครงานครับโดยใช้โลโก้ของกรมการจัดหางานนะครับเป็นรูปโปรไฟล์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและใช้ชื่อเพจว่ากรมจัดหางานครับซึ่งถ้าอ่านคร่าวๆหรือว่าอ่านผ่านๆนะครับก็จะชื่อคล้ายๆกับเพจจริงนะครับของทางหน่วยงานราชการก็คือเพจของกรมการจัดหางานครับโดยเพจปลอมนะครับก็จะอ้างว่าทำการรับสมัครงานทั้งในประเทศและต่างประเทศครับเมื่อมีประชาชนหรือว่าเหยื่อนะครับหลงเชื่อเข้าไปกดสมัครงานทางแอดมินเพจนะครับเขาก็จะทำการติดต่อเข้ามานะครับเพื่อที่จะขอชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์และหลอกล่อให้เหยื่อรายนั้นนะครับทำการโอนเงินหรือทำธุรกรรมทางการเงินครับจึงจะมาแจ้งเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดครับเนื่องจากว่าทางกรมการจัดหางานไม่มีนโยบายขอประวัติส่วนตัวของผู้สมัครงานผ่านทางแอปพลิเคชัน Facebook หรือว่าทาง LINE รวมไปถึง Twitter ด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านเนี่ยพบพฤติการดังกล่าวนี้นะครับก็ให้รีบสันนิษฐานก่อนเลยครับว่าท่านเนี่ยเจอมิจฉาชีพแล้วครับและหากว่าสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับรวมถึงไปเจอข้อมูลต่างๆทางสื่อโซเชียลออนไลน์และไม่แน่ใจเนี่ยก็ให้โทรไปสอบถามโดยตรงได้กับทางกรมการจัดหางานเท่านั้นครับหรือว่าสอบถามไปทางสายด่วนโทร 1506 กด 2 ก็ได้เช่นกันครับ